วันนี้จะพามาเที่ยวชมแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติวิทยา ที่พิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์เขาก็จะแบ่งเป็นห้องต่างๆ โดยห้องแรกที่เราจะพาไปชมกันก็จะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์หลัก ห้องนี้เขาก็จะจัดแสดงวิวัฒนาการของร่างกายมนุษย์ โครงกระดูกแล้วก็ซากสัตว์ต่างๆ แม้แต่สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างพยูนเขาก็มีสตาฟเป็นตัวขนาดจริงให้เราได้ชมกันด้วย ห้องต่อไปจะเป็นพิพิธภัณฑ์แมลง ด้านในจะจัดแสดงชนิดของแมลงต่างๆ รวมถึงวงจรชีวิตของแมลงหลากหลายสายพันธุ์ และห้องสุดท้ายจะเป็นพิพิธภัณฑ์เต่า ที่นี่เขาได้รวบรวมเอาตัวอย่างของเต่า ทั้งเต่าบก เต่าทะเล เต่าน้ำจืด ไข่เต่า และก็โครงร่างของเต่า แล้วก็ยังมีตะพาบม่านลายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยให้เราได้ชมและก็ได้ศึกษากันอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมก็สามารถมาได้ที่ชั้น สอง คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ